สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA ค่ะ โอ้ยวันนี้มีความว่ารักตัวเองมากๆนะคะ รู้สึกว่าตัวเองสวยกรุบมากๆเลยทีเดียว เออ ก็ลุคนี้นะคะบอกเลยว่าแต่งมางามงดมากๆจริงจริงๆแล้วเป็นเมคอัพที่ค่อนข้างแต่งง่าย ถ้าไม่รวมกับขนตาปลอมนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าลุคนี้มีความพิเศษยังไงทำไมออกมาได้ ดูสวยขนาดนี้นะคะ ขออนุญาตชมตัวเอง <laughs> ไปดูลุคนี้กันเลยดีกว่า โอ๊ยเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์คอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าลุคนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วคอมเมนต์แล้ว subscribe แล้วเราไปดูลุคนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาจ้ามาขั้นตอนแรกในการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ test ใหม่ๆเมย์มีการพัฒนาอีกแล้วนะคะ ซื้อของใหม่อีกแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันก่อน ก็คือใดๆบำรุงให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเริ่มการแต่งหน้ากันนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็คือทุกคนอาจจะงงๆกับ energy ของเมย์หน่อย คือมันก็ก้ำกึ่งระหว่างความแบบจะ alert ลืมตาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ก็คือเช้ามากแล้วดิฉันก็คือนอนน้อยมาก มันก็เลยมีความแบบนิดนึงในการไม่ตื่นแล้วก็ พี เอ็ม แรงมากทุกคน ยังไงก็ป้องกันตัวเองพยายามหาเลือกซื้อหน้ากากที่กัน พี เอ็ม ได้นะ หรือไม่ก็ไม่ต้องออกจากบ้าน แล้วก็ซื้อเครื่องกรองอากาศมากรองด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่าขึ้นไปเป็นตัวสีม่วงเลยอะทุกคนอะต่อไปเราใช้เป็นครีมกันแดดนะคะ ของมิซูมิเหมือนเดิมนะจ๊ะ เจ้าเดิมซื้อเองใช้เองนักเลงพอ รองพื้นที่จะใช้วันนี้นะคะจะเป็นของ Tarte Multiple ตัวนี้นะคะ มันชื่อ Multiple ใช่ไหมอ๋อ มันชื่อ Multitasking ค่ะทุกคน <laughs> นี่คืออาการของคนไม่ตื่นที่แท้ทรูนะคะ สีจะค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ แต่ว่าให้ผิวที่ค่อนข้างสวย แต่ว่าเมย์จะใช้กับพัฟของจองเซมุนเป็น puff cushion เองนะคะ พักหลังๆอ่ะเมย์จะไม่ค่อยลง primer เท่าไหร่ เพราะว่าพยายามทำผิวหน้าตัวเองให้มันดีนะคะทุกคน รองพื้นก็คือทาเบาๆบางๆ เห็นไหมคะเมย์ทาบางมากเลยนะ มันเป็นอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าเป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ ต่อให้เรามีรอยเยอะขนาดไหน เราก็ไม่ควรใช้รองพื้นปริมาณให้มันเยอะจนเกินไปอ่ะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของเรายิ่งแตกแห้งแคกได้ระหว่างวันมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เวลาในการกดรองพื้นหน่อย ถ้าสมมติว่าไม่พอใจเนี่ยมีลงมีรอยอะไรอย่างเงี้ย วิธีแก้ก็คือการใช้คอนซีลเลอร์ตั้งแต่ก่อนลงรองพื้นเลยนะคะ แต่ว่าอย่างเมย์อย่างเงี้ยไม่ได้มาอยู่แล้วกับการแบบเออจะมีรอยนิดหน่อยก็ดูเป็นธรรมชาติของคนดีเข้าใจลมบะเออแต่ว่าพยายามให้เวลากับงานผิวหน่อยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเราก็จะลงคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ก็จะเป็นของ Tarte Shape Tape เหมือนเดิม คือว่าเมย์จะใช้คอนซีลเลอร์ที่ค่อนข้างสีสว่างนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงในจุดที่เราจะ bright up มันขึ้นมา ต่อไปนะคะเราจะมา contour กรอบหน้าใช้เนื้อครีมกันหน่อยจะหมดแล้วอ่ะจะบอกว่าสีนี้เป็นสีที่ใช้ดีมากนะคะแต่ว่าในไทยมันหาซื้อยากนิดนึงชื่อว่าสี Suede ที่ไทยเขาเรียกว่านิยมอ่ะก็จะเป็นสีมอคค่านะคะอันนี้คือ Fenty Beauty by Rihanna นะคะ Matte Stick เราก็คือจะพยายามแบบทำกรอบหน้าก่อนนะจ๊ะขั้นตอนต่อไปเราจะมา lift up คิ้วกันนะคะคิ้วก็จะเริ่มจากการใช้กาวติดขนตาแล้วก็ spoolie brush ปัดขนคิ้วนะคะแล้วก็ถูเข้าไปเลยเพื่อลิฟน้องคิ้วขึ้นไปนะคะอันนี้คือกาวติดขนตานะคะแล้วเราก็จะลิฟคิ้วขึ้นไปแบบนี้พยายามปัดให้เขาเรียงตัวนั่นแหละแต่ว่าเมย์ไม่ได้ลิปให้มันแบบแนบไปกับตัวผิวของเรานะคะณตอนนี้นะเราลิปให้เขาแบบมี layer ขึ้นมาก่อนเฉยๆประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะมาเขียนคิ้วกันด้วย palette ของ Kate Designing Brow กับแปรง Zoeva นะคะเบอร์สามสองสอง เดี๋ยวเอาไว้เมย์จะมาสอนทำคิ้วแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะเป็นคิ้วที่สามารถไปทำได้อีกหลายทรงเลยอะ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาสอนเป็นคิ้วอัปเดตปีหน้าแล้วกันนะจ๊ะต่อไปนะคะเราจะลงแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นเมย์ใช้เป็นของเตรคู่กับแปรงนะจ๊ะ เป็นการเหมือนแบบเซ็ตคร่าวๆเฉยๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหน้าแห้งก็คือไม่ต้องเซ็ตก็ได้นะต่อไปนะคะเราจะใช้ palette ตาของ Too Faced มีชื่อว่า Born This Way นะคะเป็นสิ่งที่เมย์ใช้บ่อยมากเฉดสีก็จะประมาณนี้นะคะเมย์จะใช้สีนี้ก่อนเป็นสีแรกนะคะ base ลงให้ทั่วกับเปลือกตาของเราเลย เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้แปรงแบบพุ่มๆลงสีอันนี้ผสมกับสีเดิมแล้วก็ลงช่วงหางตาเป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้สีนี้จะเป็นสีที่มี shimmer ลงตรงกลางเปลือกตาเลย แล้วเราก็จะใช้สีที่สว่างที่สุดนะคะลงช่วงหัวตานะคะ ต่อไปทีนี้เราจะเปลี่ยนแปรงนะคะเป็นแปรงที่หัวแบนมากขึ้นเราจะมาลงตรงขอบตาล่างนะคะทำเป็นเหมือนแบบเส้นขนตาดำมากแล้วก็เกลี่ยออกมาหน่อยผิวท้องร้องหนักมากจ้ะแม่ต่อไปเดี๋ยวเขียนอายไลเนอร์ด้านบนกันนะคะด้วยสีน้ำตาล เสร็จแล้วนะคะเราจะวิงหางตาออกมา ให้มันขนานกับข้างล่างนะคะอย่าให้มันชนกันนะให้มันมี area ที่เว้นอยู่นะคะสามารถไปย้อนคลิปได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเป็นคลิปที่สอนการกรีดอายไลเนอร์ประมาณนี้นะคะที่มีทำไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วต่อไปนะคะเราก็จะปัดมาสคาร่ากันนะคะแล้วก็เราจะมาติดขนตาแบบทีละช่อกันค่ะ ต่อไปเราจะติดขนตานะคะขนตาเราจะใช้เป็นของ Bing Bing Lashes แบบนี้เบอร์สองกับเบอร์สามผสมกันนะจ๊ะพูดเลยว่าถ้าไม่ว่างจริงก็อย่าหาทำ <laughs> เพราะมันนานมากทุกคน นี่คือขนตาที่เราติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีความฟูฟ่องประมาณนี้ คือจริงๆแล้วเราสามารถ create ให้มันน้อยกว่านี้ได้ เยอะกว่านี้ได้หมดเลย มันคือความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ อย่างเมย์วันนี้ตอนแรกกะว่าจะติดเบาๆ แต่ดูไปดูมาแล้ว ยาวดีกว่า ติดให้มันอลังไปเลยดีกว่านะคะมันก็จะได้ตาที่มันแบบ pop up มากขึ้น หวานมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แป้งนะคะ เมย์จะใช้เป็นแป้งฝนทิพย์นะทุกคน ใช้ดีมาก แต่ว่าเมย์จะใช้คู่กับแรงนะคะ วันนี้ต้องการแบบหน้าแน่นนิดนึงนะคะ ก็เลยใช้แป้งผสมรองพื้นนิดนึง แต่แบบไม่ได้ใช้เยอะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนไปใช้เป็นแป้งของโซวาซูอันนี้นะคะ อันนี้มันเป็นแป้งสำหรับ cushion อ่ะ มันจะเป็นแป้งเนื้อสีขาวๆแบบนี้ค่ะ ที่เราเอามาทาแบบ touch up หรือแบบใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย มันคือดีมากๆนะคะ คนผิวสองสีก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หน้ามันจะกริบมากเลยอย่างกับใส่ฟิลเตอร์ ต่อไปเฉดกรอบหน้านะคะ เมย์จะใช้เป็น Bobbi Brown Bronzing Powder ก่อนนะคะ เพราะว่าสีค่อนข้างเข้ม ปัดแก้มนะคะ เมย์จะใช้เป็นของ Tarte ก่อนเนาะ ปัดเบาๆ หน้าแก้มก่อน สีลูกคุ้นมาก หลังจากนั้นนะคะ เมย์จะใช้ศรีจันทร์เบอร์สามผสมกับศรีจันทร์เบอร์หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วให้อมยิ้มนิดนึงนะคะ เราจะเน้นตรงช่วงโหนกแก้ม ไฮไลท์นะคะ ก็ใช้เป็นของ Chanel เหมือนเดิม ลิปสติกนะคะ วันนี้จะใช้เป็น Alicia สีเบอร์ศูนย์สามค่ะ เป็นรุ่น tint จะทาให้เกินกรอบปากนิดนึงนะคะ ใครสะดวกแค่สีนี้สีเดียวก็คือสามารถได้นะคะ แต่ว่าเมย์จะลง Alicia เบอร์หนึ่งอีกทีนึงนะคะ จะเป็นสีแบบออกแดงส้มๆหน่อย จะลงด้านในเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตไปทำผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา finish look ในวันนี้กันค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look ในวันนี้ค่ะ พูดเลยว่ากรุบมากแม่ กรุบแบบกรุบอะเออ รู้สึกตัวเองสวย รู้สึกแบบ I love I love ตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนเมย์อยากให้ทุกคนไปลองแต่งตามดูนะคะลุคนี้ก็คือพูดกันตรงๆ ถ้าไม่เอาเรื่องขนตาทุกอย่างแต่งง่ายมาก ทุกอย่างทำง่ายมากแบบมากๆจริงๆทุกคน แต่ว่าถ้าอยากให้ลุคมันละมุนตุ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ติดขนตาแบบที่เมย์ติดก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องใช้ความพยายามมากๆนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้การฝึกฝนนิดนึงนะ แล้วก็พยายามติดให้มันชิดกับโคนขอบตามากที่สุดนะคะ และตรงนี้ก็คือยกหางขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยทุกคนสวยกรุบมาก สวยกรุบมากพูดเลย <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ